สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีในช่อง Channel YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการถูกฟ้องค่ะ ถ้าถูกฟ้องคดีอาญาและเราตกเป็นจำเลยต้องทำยังไง เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะคะ เมื่อตกเป็นจำเลยในคดีอาญานะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ เราจะได้รับหมายค่ะ หมายนัดไต่สวนมูลฟ้อง ตั้งสติดีๆนะคะ เมื่อได้รับหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องแล้วคุณจะต้องดูว่าต้องไปนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่เท่าไหร่ นะคะ สิ่งที่ต้องดูคือ 1 ชื่อศาล 2 วันเวลาที่ต้องไปศาลนะคะ เมื่อคุณทราบดังนี้แล้วหาทนายความค่ะ ถ้าคุณเป็นจำเลยต้องหาทนายความ เพราะในนัดไต่สวนมูลฟ้อง ถ้าคุณไม่ไปโจทก์จะไต่สวนมูลฟ้องไปฝ่ายเดียวค่ะ และถ้าโจทก์ไต่สวนมูลฟ้องแล้วศาลเชื่อว่าคดีน่าจะมีมูลศาลจะประทับฟ้อง และหลังจากนั้นจะมีหมายมายังคุณค่ะ เป็นหมายนัดให้ไปสอบคำให้การค่ะ ถ้าไม่ไปตามหมายจะถูกออกหมายจับ ทีนี้ทำไมต้องมีทนายในนัดไต่สวนมูลฟ้องด้วยล่ะคะ เพราะทนายความจำเลยนะคะ ที่คุณแต่งตั้งนะคะ สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการถามค้านนำพยานหลักฐานที่คุณมีไปค้านในกรณีที่คุณไม่ได้ทำผิดตามที่เขาฟ้อง แต่ถ้าคุณทำผิดตามที่เขาฟ้องมาจริง ทนายจำเลยนะคะ ก็อาจจะถามค้านนะคะ เพื่อทำให้ ศาลนะคะ อาจที่จะมองว่าคดีนี้มีมูลหรือไม่มีมูลเป็นดุลพินิจของศาล ทนายจำเลยอาจจะค้านจนศาลไม่รับคำฟ้องนั้นก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าผิดศาลมักจะประทับฟ้องไว้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากันในชั้นพิจารณา ทีนี้นอกจากการถามค้านแล้วทนายมีสิทธิ์ทำคำแถลงข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายขึ้นสู่ศาลค่ะ กรณีที่คุณไม่ได้ผิดนะ กรณีที่คุณไม่ผิด ทนายถามค้านได้ ทนายเอาพยานหลักฐานเข้าไต่สวนมูลฟ้องทำลายน้ำหนักของโจทก์ได้ และทนายสามารถทำคำแถลงข้อเท็จจริง และข้อกฎหมาย เพื่อทำให้ศาลเห็นว่าจริงๆเรามีพยานหลักฐานหักล้างได้ โดยไม่จำเป็นต้องไต่สวนมูลฟ้องก็ได้ ถ้าศาลเชื่อตามคำแถลงนั้น ประกอบพยานเอกสารที่เรายื่นเข้าไปศาลยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่มีทนายความล่ะคะ ถ้าคุณไม่มีทนายความคุณไปศาลก็ได้ค่ะ แล้วไปขอให้ศาลตั้งทนายขอแรงให้ แต่จำไว้นะคะ ของฟรีและดีไม่มีในโลกนะคะ ดังนั้นทนายความไม่ได้บอกว่าทนายความขอแรงไม่ดีนะ แต่ความใส่ใจในข้อเท็จจริง มันขึ้นอยู่กับการจับฉลากกันเลยทีเดียว ทนายขอแรง ถ้าคุณได้คนตั้งใจทำงานก็โชคดีไปนะคะ ไม่ได้บอกว่าทนายขอแรงไม่ดีนะ แต่เป็นความเสี่ยงนะคะ ที่คุณจะเจอทนายที่ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับโชคชะตา วันนี้ถ้าคุณนะคะถูกฟ้องเป็นคดีอาญาจำไว้เลยถ้าตกอยู่ในสถานะของจำเลยควรจะมีทนายความไม่ว่าจะเป็นทนายความที่ศาลจัดให้ก็ได้นะเป็นทนายขอแรงอย่างที่บอกเมื่อกี้หรือทนายความที่ว่าจ้างส่วนทนายความที่ว่าจ้างค่ะนะก็จำไว้เลยว่าในนัดไต่สวนมูลฟ้องทนายจำเลยอาจขอเลื่อนเพราะเขาอาจจะมีงานที่นัดไว้ก่อนแล้วนะคะเขาอาจจะขอเลื่อนนะคะแล้วก็ไปนัดใหม่เพื่อไต่สวนมูลฟ้องโดยใช้สิทธิถามค้านอย่างเต็มรูปแบบจำไว้เลยถ้าถูกฟ้องต้องหาทนายความนะคะใครมีปัญหาข้อกฎหมายสงสัยอะไรก็ตามโทรหาทนายพราวรวีได้นะคะดูเบอร์ข้างล่างนะคะ 0924505998 0924505998 15 นาทีแรกให้คำปรึกษาในลักษณะการกุศลได้แต่หลังจากนั้นขออนุญาตคิดเงินถ้ามาปรึกษาที่สำนักงานนะคะก็คิดเงินนะคะทางโทรศัพท์ไม่เกิน30นาทีโทรศัพท์ไม่เกิน15นาทีนะคะฉันคิดเป็นเลท30นาทีต่อครั้งแต่ไม่บอกเลทในนี้นะคะผิดมัญญาทนายความ ถ้ามาปรึกษาที่ออฟฟิศควรจะมีเอกสารสำเนาคำฟ้องต่างๆมาปรึกษาด้วยนะจ๊ะโอเคนะคะติดตามนะคะช่อง Channel YouTube นี้ได้นะคะทนายพราวรวีนะคะอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube นะคะและอย่าลืมกดติดตามในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะจ๊ะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย